สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยว มาแชร์เทคนิคนะครับ วิธีการ ทำของนะครับ อัพตัวละครยังไงนะครับ ให้ประหยัดงบที่สุดนะครับ มันมีเทคนิคในการทำของอยู่นิดนึงนะครับ ก็ นะครับเวลาเรา เล่นเกมมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ เราก็จะเดิน quest หลักเนาะนะครับ quest หลักมันก็จะทำให้เราได้เลเวลได้ของต่างๆนะครับ บาง quest ก็มีแจก พาไพรัสแจกอะไรมาด้วยนะครับ เป็นแบบ 10 ใบ 10 ใบนะครับ มันจะทำให้ช่วงต้นเกมนะครับ ประมาณเลเวล 30 กว่า เริ่มเข้า 40 เนี่ยนะครับ เรามีพาไพรัสในตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย คือ สามารถทำของนะครับพวก อย่างพวกของฟ้า tier 1นะครับ ชิ้นหนึ่งใช้พาไพรัส 15 ใบนะครับ ก็คือ หลักๆเนี่ยนะครับเวลาทำของฟ้าเนาะนะครับ ของเขียวเนี่ยเราได้จาก quest อยู่แล้วเนาะเวลาวิ่งมา <coughs> แต่ว่าพวกของฟ้าเนี่ยนะครับมันต้องใช้พาไพรัส ในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆอ่ะมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับพาไพรัสเลยนะเพราะว่าพาไพรัสเราหาในเกมเนี่ยครับ <coughs> ไปฟาร์มวิหารฟาร์ม ถ้ำฟาร์ม map สมรภูมิต่างๆเนี่ยมัน drop ค่อนข้างยากนะครับ ไม่เหมือนเวลาเรา ลงดันฟาร์มทองเนาะมันโมริออนมันยังหาง่ายกว่า คือโมริออนมันยังหาง่ายกว่าแหละ แต่ว่าพาไพรัสเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้จาก quest หลักอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นถ้าเราดัน quest หลักไปสูงๆเนี่ย <coughs> โอกาสที่เราจะ ทำตัวละครให้เก่งเนี่ยนะครับ มันก็ มีมากกว่านะครับ ก็ นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็ทำ T1 ใช้นะครับของ tier 1นะครับบวก 5 นั่นแหละนะครับ ก็ เนาะถ้าอย่างผมเป็นดาบใหญ่ก็คือทำดาบ tier 1นะครับ ก็ถ้าเป็นอาวุธมันบวก7เนาะที่การันตีไม่แตก นะครับทำ tier 1บวก7ใช้นะครับ ก็ นะครับเทคนิคนะครับ ในการที่เราจะขึ้นของ tier 2นะครับ โดยที่ประหยัดที่สุดนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ เราจะขึ้นชิ้นไหนนะครับ ให้ มาบวกตีบวกชิ้นนั้นก่อนนะครับ คือลองแกรกดูก่อนนะครับ ลองตีแกรกแกรกดูก่อนนะครับ ถ้ามันตีขึ้นนะครับ เช่นอย่างสมมุติผมขึ้นบวก8ตีดาบขึ้นบวก8หรือ นะครับขึ้นบวก9เลยนะครับ มันก็ทำให้ผมประหยัดนะครับ ในการที่จะ ไม่ต้องทำชิ้นนั้นนะครับ คือเราจะขึ้นชิ้นไหนนะครับ สมมุติผมจะอย่างเงี้ยผมใส่กางเกง tier 1บวก7นะครับ status ต่างๆ มันจะใกล้เคียง กับ tier 2เลยนะครับ ยกตัวอย่าง กางเกงแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะ กางเกงนะครับ ถ้าผมทำกางเกง tier 2ตัวนี้เนาะนะครับ นะครับถ้าผมทำ tier 2บวก5เนี่ยนะครับ ผมได้ def มากกว่า tier 1แค่1เองนะครับแต่ว่าถ้าทำ tier 2มันได้เรื่องของลด damage เพิ่มมานะครับยังไง tier 2บวก5ก็ดีกว่า tier 1บวก7อยู่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราตี tier 1ขึ้นบวก7เนี่ยนะครับมันทำให้เราประหยัด นะครับประหยัดงบในการทำไปมากเลยนะครับ tier 2เนี่ย นะครับ อย่างกางเกง tier 2ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับบางทีหลักหมื่นเพชรเลยนะครับหรือเป็นหมื่นเพชรเลยนะที่เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยนะครับแต่กางเกง tier 1บางทีหลักพันเพชรนะครับมันต่างกัน10เท่าบางทีนะครับเราซื้อ tier 1มาตีบวก ขึ้น2แกร็กเนี่ย นะครับ ประหยัดกว่าเราไป craft tier 2เต็มชิ้นชิ้นหนึ่ง ครับก็คือ แต่แล้วแต่แนวทางนะครับอันนี้ก็คือ เทคนิคง่ายๆนะครับคือจะขึ้นชิ้นไหนให้เอาชิ้นนั้นมาตีบวกก่อน นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับมันขึ้น บางทีขึ้นบวก6ผมก็เอาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อย มีงบมากกว่านี้ก็ค่อยทำต่อนะครับ จะขึ้นชิ้นไหนให้เอาชิ้นนั้นมาบวกก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยถ้ามันแตกนะครับค่อยทำก็ยังทันนะครับถ้าเรามีของแล้วนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดตรงเนี้ยไปได้มากเลยนะครับก็ยกตัวอย่าง กางเกงผมจะยกตัวอย่างกางเกงนี่แหละแต่หาราคาไม่เจอเดี๋ยวนะ กางเกงพวก เกงอาวิทน่าจะมีขายอยู่มั้งเดี๋ยว น่าจะมีขายอยู่ปะ เนี่ยครับกางเกงอาวิทคือถ้าไปซื้อในตลาด 9,500 เพชร นะครับแต่ถ้ากางเกง tier 1เนี่ย นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่600เพชรนะครับ ผมซื้อมา10ตัวเลยก็ยัง <laughs> 6,000 เพชรเองนะครับยัง แต่ปกติซื้อสัก2ตัว4ตัวมาบวกก็มีโอกาสที่จะขึ้นแล้วนะครับ โอกาสตีบวกจากบวก5ไปบวก6อ่ะสำหรับชุดนะครับมัน 50% นะครับ 50% ก็คือ โอกาสครึ่งครึ่งนะครับแต่ถ้าขึ้นบวก6ไปบวก7เนี่ยมัน 30% นะครับก็โอกาสที่เราจะ ได้ใช้บวก7ของ tier ที่ต่ำกว่านะครับมันก็จะทำให้ status เรา เท่า คือใกล้เคียงนะครับกับเราไป craft ใหม่เลยนะครับ เพราะว่า craft ใหม่เนี่ยมันใช้ทรัพยากรในการ craft ค่อนข้างเยอะนะครับพวกใบต่างๆนะครับ ไอใบ tier 2 10ใบเนี่ยนะครับต้องมี papyrus อย่างน้อย เท่าที่ผมเคยคำนวณมันทั้งถ้าทำให้เต็มชิ้นนะ papyrus 60ใบนะครับต่อชิ้น นะครับมันก็ทำให้เรามี tier 2 1ชิ้นนะครับแต่ว่า tier 1เนี่ยมันใช้15ใบครับ แต่ถ้าเราซื้อ tier 1ในตลาดมาตีบวกอีกเนี่ยมันทำให้ยิ่งประหยัดขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าของในตลาด ส่วนใหญ่จะถูกกว่า craft เองนะครับไม่งั้นเราก็คงไม่ซื้อเนาะ <laughs> มันก็ถูกกว่า craft เองนะครับ เราซื้อดึงในตลาดมาตีบวกก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับใครที่คิดจะทำของ T2 นะครับ ก็ลองเอา T1 มาแกลกเล่นๆดูก่อนนะครับ ถ้ามีของแล้ว ถ้ามันแตกเราก็ค่อยทำนะครับ ถ้าไม่แตกเราก็ใช้ได้ หรือเราไปทำชิ้นอื่นต่อก็ได้นะครับ เอาขึ้นบวก6ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้ามันขึ้นบวก6แล้วก็เอาขึ้นบวก7นะครับ มันก็ทำให้เราได้ ค่าป้องกันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับทำให้เราขยับจุดฟาร์มนะครับ เพิ่มรายได้ของเราทำให้ตัวเรายืนสบายมากขึ้นนะครับ ถ้าเราจะฟาร์มเพชรมันก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ ขยับไป ฟาร์มมอนในจุดที่ มีโอกาสได้ของดีมากขึ้นนะครับ มันก็ ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นในงบที่ประหยัดนั่นแหละนะครับ ยกเว้นว่าจะไปของม่วงก็ว่ากันอีกทีนะครับ ของม่วง tier 1กับของฟ้า tier 2บวก7ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราก็คงใช้เทคนิคเดิม ยกเว้นจะข้ามไปของม่วง tier 2เลยนะครับ <coughs> ก็ไว้ผมมีงบมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ค่อยทำแล้วกันเนาะ <laughs> ค่อยมาแชร์แล้วกัน ตอนนี้เอา T1ไป T2 T2ขึ้นบวก6บวก7ให้ได้ก็ฟาร์มได้ยาวๆแล้วนะครับ อยู่ระดับ top เซิร์ฟ top 100 top 150นี้ได้สบายๆเลยนะครับ ก็ ประมาณเท่านี้ครับ แชร์เทคนิคแล้วพบกันใหม่